ไอ้สัตว์กูอุตส่าห์ไม่ยิงแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
มันยิงเว้นทำไมอ่ะ
ไปเลงหน้ามันอะเนี่ย
อ้าวแม่งฆ่าตัวตาย
รอ
แม่ง
รอเลยพี่แม่งหูแตกแน่รอบเนี้ย
แพ้ความคิดในหัว
เออ
มันตัวไหนวะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวเอ็มอะ
ตัวไหน เชี่ยมันจะยิงพี่
ตัดมันดิ
เฮ้ย เอาเด้งเลย
เอ้า
เอา
มันเด้งคู่อ่ะฝั่งนู้นก็เด้งฝั่งนี้ก็เด้ง
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยมันบ้านหลัง
เดี๋ยวพี่โดนแบน